รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชม ขณะนี้คุณกำลังรับชมรายการคนเปลี่ยนโลก รายการที่สร้างแรงบันดาลใจจากคนบันดาลใจ ที่จะปลุกให้คุณผู้ชมลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อเปลี่ยนแปลงตัวเอง และโลกใบนี้ สัปดาห์นี้เราพากันมาชมวิถีชีวิตชาวบ้านไร่กัน ที่ตลาดอินทรีย์สาวให้ จังหวัดอุทัยธานีครับ ที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่พ่อค้าแม่ขายเกษตรกร ชาวท้องถิ่นเท่านั้น แต่พื้นที่นี้ยังเป็นพื้นที่รวมของชนเผ่าชาติพันธุ์ต่างๆ ที่อาศัยอยู่รวมกันอย่างกลมกลืนเป็นหนึ่ง จึงสร้างให้ตลาดแห่งนี้มีทั้งความหลากหลายทางพืชพันธุ์ธัญญาหาร ผลิตผลต่างๆ รวมถึงอาหารการกินแบบพื้นบ้านที่มีอัตลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งหนึ่งในคนสำคัญที่มีส่วนสร้างตลาดแห่งนี้ขึ้นมาก็คือ น้ำเมธคนนี้ครับ เขาและเพื่อนๆ ตั้งใจสร้างพื้นที่ตลาดขึ้น เพื่อให้เกษตรกรนำผลผลิตอินทรีย์มาขาย โดยไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง และสื่อสารให้ผู้คนตระหนักถึงความสำคัญของการอนุรักษ์พันธุกรรม ไปจนถึงรวมกันสร้างความหลากหลายทางอาหาร ด้วยการปลูกพืชพันธุ์แบบผสมผสาน แทนการปลูกพืชเชิงเดี่ยวนั่นเอง ซึ่งก็ได้ผลจริงๆด้วยครับ เห็นว่าก่อนหน้านี้นาเมธอยากเรียนวนศาสตร์ อยากทำงานกรมป่าไม้ อยากเป็นนักอนุรักษ์ ไปได้แรงบันดาลใจนี้จากที่ไหนครับ
ช่วงที่ผมเรียนมัธยมเนี่ย คุณสืบนาคเสถียรเนี่ยกับทีมงานของ คุณสืบได้มาบรรยายที่โรงเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมที่ช่วยเหลือสัตว์ที่ น่าจะเป็นที่ เขื่อนเชี่ยวหลานมั้งครับก็ที่โรงเรียนจะมีกลุ่มอนุรักษ์ธรรมชาติ ได้พานักเรียนได้ไปศึกษาห้องเรียนในในป่า ในเขตที่เป็นเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าที่มีสัตว์สัตว์ป่าให้ดูอะไรเงี้ยครับถ้าในชั่วโมงเรียนที่เป็นชั่วโมงว่างผมก็จะเข้าห้องสมุดที่มีหนังสือพวกอสทการท่องเที่ยวพวกสารคดีเนี่ยดูภาพป่าดูภาพอะไรเนี่ย คืออยากอยากไปเห็นอยากไปดูอะไรเงี้ยครับมันเหมือน เป็นความฝังใจว่าตั้งแต่ คุณสืบมาบรรยายแล้วก็ภาพการทำงานในช่วงนั้นน่ะที่บ้านไร่อะวงการอนุรักษ์เนี่ยคึกคืนมากครับผู้คนก็จะมี การมาถ่ายทำสารคดีสองโลกนะครับแต่ก่อนทำทางช่องห้านะเคยติดตามทุกวัน <laughs> ติดตามทุกทุกครั้งก็เลย ว่า สงสัยต้องไปเรียน ต้องไปสอบเข้าวนศาสตร์เปิดผมสอบไม่ได้ผมก็เลยว่าทำยังไงให้ได้ที่เราได้ทำงานกับเรื่องสิ่งแวดล้อมพวกนี้อยู่พอดีไปรู้จักกับพี่ๆที่ทำงานอยู่ที่กมลคิมทองพอดีทำเรื่อง ค่ายกิจกรรมกับเด็กเรื่องอนุรักษ์ธรรมชาติผมก็เลยอาศัยที่ผมเล่นดนตรีเป็น <laughs> ไปเป็นนักดนตรีประจำค่ายได้ได้เดินทางได้ได้ได้ไป ทำในสิ่งที่เราขาดไปครับ
เล่าถึงประสบการณ์ที่ได้จากการทำงานอนุรักษ์ในช่วงนั้นให้ฟังหน่อยครับ
นอกจากเป็นเรื่องอนุรักษ์ ทรัพยากรธรรมชาติเรื่องสิ่งแวดล้อมที่เราทำแล้วก็ยังได้ ทำงานด้านที่เป็นมิติด้านผู้คน จากที่ภาคเหนือผมกลับมาทำงานที่ ที่ปากช่อง ที่นครราชสีมาเป็นผู้ประสานงานเครือข่ายปราชญ์ใน เขตสปก.คือพี่ๆที่เป็นตัว ทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับเบื้องหลังที่ผลักดันการทำงานเรื่องเกษตรยั่งยืนหรือ เศรษฐกิจพอเพียงแบบในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเวทีตรงนี้น่าจะ ให้เราได้ใช้ศักยภาพของเราออกมาเต็มที่ ตัวนี้น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตมีส่วนผลักดันให้เรากลับมาอยู่บ้านแล้วก็ ปูหลักฐานเรื่องเกษตร ครับ
เมื่อกลับมาอยู่บ้านที่อุทัยธานี นาเมธเจอแรงกดดันอะไรบ้างไหมจากการตัดสินใจครั้งนั้น
มันจะมีความกดดันด้วยคือ คือ แม่บ้านของผมเนี่ยภรรยาเนี่ยเป็น อาชีพรับราชการก็จะมีเงินเดือน ก็จะมีคำถามว่าเออ ไม่ทำก็ก็อยู่ได้อยู่แล้วแหละแต่ในใจเราเราจะจะตอบโจทย์อยากจะตอบโจทย์ให้มันทะลุว่า ถ้าเราไม่มี ตรงนี้ support เราเราอยู่จริงๆได้ไหม อันนึงที่น่าจะพอเป็นคำตอบที่ ให้กับผู้คนได้ก็คือ พอดีเราปลูกมะขามยักษ์ไว้แปลงหนึ่ง แปลงนี้ครับผมก็ใช้แปรรูปเอาไปขายเมื่อก่อนไม่มีตลาดซอให้เสาร์อาทิตย์จะมีทัวร์มาที่รีสอร์ทผมก็หิ้วไปสองก็สองกระแป๋งสองถังไปขายนักท่องเที่ยวเช้าหนึ่งเราได้ พันสองพัน แล้วก็เอาไปขายในตลาดใน กลุ่มข้าราชการด้วยมันก็เหมือนว่าตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้เราได้ส่วนหนึ่งขายสดให้กับพ่อค้าที่มาซื้อก็กิโลช่วงนั้นกิโลละสิบบาทและช่วงนี้สวนมะขามมันเริ่มเยอะขึ้นเหลืออยู่แปดบาทก็ถือว่าเราอยู่ได้ครับปีหนึ่งถ้าเฉลี่ยแล้วก็ อาจจะอยู่ที่แสนหนึ่งเนาะรายได้จากมะขามก็ถือว่าถ้าเรา ไม่กินเยอะไม่เที่ยวไม่ดื่มมากอะไรเงี้ยครับก็จะตอบโจทย์เรื่องของรายได้ตรงนี้ได้บอกกับผู้คนได้ว่าเออจริงๆเราอยู่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยครับเราปลูกทุกอย่าง อย่างที่ผู้คนชอบพูดว่าปลูกทุกอย่างที่กินได้อะไรเนี่ยครับ เราก็จะ อันไหนที่ไม่มีกินก็ผมก็จะหามาปลูกแม่เคยบอกว่า เมื่อก่อนจะไปขอใครกินมันอายเขาอะไรเงี้ยครับต้องเอามาปลูกให้ได้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยยึด คำสอนของแม่มีถ้าไปเจออะไรที่แปลกๆไม่เหมือนบ้านเรามีผลไม้ที่เรายังบ้านเราไม่มีผมก็จะเอามาปลูกไว้ในพื้นที่ในแปลงของตัวเองให้มีความหลากหลายของอาหารครับ
อีกสักครู่เราจะไปที่บ้านสวนของน้าเมธเพื่อดูการทำเกษตรที่สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวตลอดทั้งปี นั่นคือการทำสวนมะขามเปรี้ยวครับ เพราะมะขามเปรี้ยวสามารถแปรรูปเป็นมะขามดอง หรือทำมะขามเปียกขายก็ยังได้ และเกษตรกรที่คิดปลูกมะขามเปรี้ยวในบ้านเรายังมีไม่เยอะมาก นอกจากนั้นน้าเมธยังแบ่งพื้นที่มาทำสวนสมรม หรือสวนป่าผสมผสานแบบทางใต้ เพื่อสร้างแหล่งอาหาร สมุนไพร เป็นแหล่งวัตถุดิบสร้างที่อยู่อาศัย ทั้งยังเป็นบำนาญชีวิตในอนาคตของตนเองได้อีก น่าสนใจมากๆเลยล่ะครับ
ขับขี่ปลอดภัยห่วงใยทุกการเดินทาง
ปีใหม่คะคาดเข็มขัดนิรภัยหรือยังคะ
คาดแล้วค่ะ แล้วคุณแม่คาดเข็มขัดนิรภัยยังคะ
<laughs> คาดแล้วค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราสองคนพร้อมแล้วก็ออกเดินทางได้
เย้
ยิ่งระยะหลังเราเห็นอุบัติเหตุมักเกิดขึ้นกับรถโดยสารสาธารณะอยู่บ่อยครั้งทำให้มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจำนวนมากค่ะ ซึ่งกรมการขนส่งทางบกได้ผลักดันมาตรการการใช้เข็มขัดนิรภัยให้เข้มงวดมากยิ่งขึ้น เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ และสร้างวินัยในการใช้รถใช้ถนนของคนไทย ถึงแม้ว่าหลายคนจะคิดว่าการคาดเข็มขัดนิรภัยจะเป็นเรื่องที่น่ารำคาญ คาดแล้วอึดอัดก็ตาม แต่ประโยชน์ของการคาดเข็มขัดนิรภัยนั้นจะช่วยลดจำนวนผู้เสียชีวิตได้ค่ะ เพราะเข็มขัดนิรภัยนั้นถูกออกแบบมาให้คาดผ่านส่วนที่แข็งแรงที่สุดของร่างกายไว้ อย่างสะโพกและหัวไหล่ จึงทำให้เข็มขัดสามารถกระชับและประคองร่างกายได้เป็นอย่างดี เมื่อเกิดอุบัติเหตุนั่นเองค่ะ ช่วยไม่ให้คนกระเด็นออกไปนอกตัวรถจากแรงกระแทกหรือแรงเหวี่ยง ช่วยกระจายแรงกระแทกที่เกิดจากอุบัติเหตุ ช่วยให้ร่างกายเคลื่อนไหวช้าลงเพื่อลดอาการบาดเจ็บ ช่วยป้องกันสมองและกระดูกสันหลังจากอันตราย เห็นถึงประโยชน์ของการคาดเข็มขัดนิรภัยกันแล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องทำให้ชินค่ะ ก่อนการเดินทางทุกครั้ง อย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ เพื่อความปลอดภัยในชีวิตของคุณค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม